สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ในเกม GTA Fivem นะครับ อยู่ในเซิร์ฟ Top Tier นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ผมเพิ่งเข้ามาเล่นได้ประมาณ 3 วันนะครับ ดีครับประเทศนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดี โอเคครับ กลับมากันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้ปรับภาพนิดหน่อย รถมันหายคุณผู้ชม ใครที่ไหนเข้ามาขโมยรถผมก็ไม่รู้ ก็เลยต้องนี่นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ตอกต่อยไปก่อน ประเทศนี้คนเล่นเยอะนะครับ 800 คนคุณผู้ชมคิดเอาประเทศนี้คนเล่น 800 คน frame rate นี่ไม่ต้องพูดถึง คอมไม่แรงเลิกเล่นละไปครับ เราเข้าตัวเมืองกันดีกว่าเล่นประเทศนี้ได้ 3 วันนะครับ เราจะพาไปทำงานผู้เล่นใหม่ว่าเขาทำงานอะไรกันบ้างนะ ไปดูกัน คุณผู้ชมครับสำหรับใครนะครับที่ทำงานแล้วเหนื่อย นี่ครับที่นี่เลย รวยทางลัดครับผมที่นี่ มาดูคุณผู้ชมดู player ผมมีตังค์ 1,500 นะ เดี๋ยวผมลงโชว์ไป นี่ 1,000 เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวรู้ นี่ครับ แจ็คครับผม แจ็คมาบอดไปฝั่งนู้น1แต้มนะครับ เราได้อยู่แล้ว4ครับฝั่งนู้น1ไม่จั่วเพิ่มเหรอน่าผมบอกแล้ว เป็นยังไงครับ เป็นยังไง รวยครับผมบอกเลยว่ารวย แป๊บนึงครับ กินข้าวก่อน กินข้าวนะครับว่าแนะนำให้กิน KFC ครับ ชุดจุใจ กิน KFC แต่เป็นจานนะครับ ฝั่งนี้ครับผม ฝั่งนี้เดิมพันขั้นต่ำที่ 1,000 นะครับ ผมเล่นเลย 2,000 พอดีพี่เพิ่งรวยมาจากเฟซเมื่อกี้ ลงไปเริ่มดู9ครับผมป๊อก 9ครับ
ฮะ เล่นอะไรกูยังไม่ได้ลงเลย
เป็นไงคุณผู้ชม นี่แหละ
ไม่กูยังไม่ได้ลง
รวยทางลัด
เอ้าก็กูยังไม่ได้ลงเนี่ยกูยังมี4,000ในตัวให้กูถ่ายให้ดูไหม
แล้วผมได้ยินเสียงคนแถวๆนี้แต่ผมไม่เห็นเขาคืออะไรครับ
โก้มึงอะลง
หรือเขาไม่เห็นผม หรือผมไม่เห็นเขายังไง
ไม่ได้ลงตัว5,000ปะ
ลงครับ
เออไม่ใช่กู
อ๋อ ครับโทษทีครับ
แต่เมื่อกี้ผมได้ลงนะ
อ้าวแล้วใครอะ
อ้าว
ไม่รู้ครับไม่รู้
เฮ้ยผมลงอ่ะแต่ผมไม่เห็นตัวพวกคุณอ่ะทำไงอ่ะ
ว่าพี่ชายต้อง
อ๋อโอ
กู
ตม
เคครับ
ไม่ให้กูดูอยู่
ใหม่ครับ
โอเคครับโอเคมาคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเกิดอาการบั๊กนิดหน่อยแล้วลืมอัดไว้นะ อันนี้ครับเคล็ดลับรวยทางอ้อมของประเทศนี้ครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีตังค์จะใช้นะครับ มาประเทศนี้ บอกเลยรวยนี่นะครับเขามีคนพานำอยู่ เดี๋ยวผมนำโชว์รอบนี้ลงอะไรกันอ่ะ
เสมอ
ผมจะลง player นะคุณผู้ชมดู ผมจะลง player 4,000 ดูนะ 4,000 เดี๋ยวค่อยดู ผมลง player 4,000อะ
ลง5,000อ่ะ
นี่คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมดูเป็นไงครับ เป็นไง
สวย
เป็นไงโคตรสวย
จริงจริง
ย้ำ player ไป
ขอตั้งเลยดิ
ก็ 8,000 นะครับคุณผู้ชมเป็นไง ฟาร์มตั้งนานนั่นกว่าจะได้นะ 8,000 เนี่ยอันนี้คือทีเดียวแป๊บเดียว 3-4 วิ 10 วิไป จากที่ผมได้ร่ำเรียนวิชาอันนี้มาเนิ่นนานนะครับ ผมย้ำที่เดิมครับผม player ครับ อ้าวลืมลง โม้ตั้งนาน
บอกแล้วแดง
โอ้ ดีนะที่กูไม่ลง ดีนะที่ผมไม่ลงอ่ะ ไปดีกว่า ผมว่าผมเดี๋ยวมาเล่นโต๊ะใหญ่ดีกว่าโต๊ะนั้นคนเล่นเยอะ เรามาดูที่โต๊ะนี้ นี่ครับโต๊ะละหมื่นลืมไปผมไม่มีตังค์เอาใหม่มานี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 ่ เอาละครับ ผมย้ำไปที่ player ครับผม จังหวะนี้ 4,000 ครับ player ผมบอกคนอื่นนะครับ ไว้เขาลง player ดู4แต้มครับ3แต้มครับ5ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ถ้าไม่เข้าไอ้นี่ก็ อะไรเนี่ยฝั่งนี้ไม่จั่วโอ้โห เมืองนี้ก็ไม่อะไรมากครับถ้าจะระวังนะโจรนะผม โจรระวังโจรไว้ โจรเมืองนี้ดุมากผมบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย ผมเล่นประเทศนี้ได้3วันครับ เป็น3วันที่บอกเลยว่าฟาร์มหนักอะฟาร์มหนักหน่วงอะผมบอกเลย ฟาร์มเป็นตายอะ ฟาร์มแล้วฟาร์มอีก โอเคอันนี้ที่ที่ผมจะพามานี่เขา feel เหมือนตลาดโลกครับแต่มันมีตลาดโลก2ที่นะครับที่แรกเนี่ยจะเป็นจุดการฟาร์มรอบเมืองแล้วเอาไปขาย ส่วนที่ที่2เนี่ยจะเป็นการแบบว่าตกปลานะครับ เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเงี้ยแล้วก็เอาเนื้อมันมาขายครับผม นี่ครับดู นี่ครับ เนื้อหมูเกรด A 2,000 แต่ผมจำได้ว่าผมมีเนื้อหมูเกรด B อยู่ ขายไปเลยครับ นี่ เลี้ยงหมูดีมันก็เงี้ยแหละคุณผู้ชม ผมมีเนื้อวัวอยู่นะครับ ขายไปแล้วครับ โอ้โหลงทุนไม่เยอะแต่ได้เงินเยอะผมบอกเลย แต่แค่การที่เราจะทำเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเนี่ยครับมันจะใช้เวลานานนิดนึงนะ ส่วนปลาก็ ปลามันยังไงอะมันยืน AFK เฉยๆสำหรับคนขี้เกียจ ผมได้อะไรวะผมได้เนื้อวัว เนื้อวัวอะไรวะคุณผู้ชมอ๋อนี่ไงนี่ไง เอาขายไปแล้ว อ่ะเนื้อหมูป่า โอ้โห สุดจริง ผมเหลืออะไรเนี่ยเหลือปลาปลาครับปลา เหลือปลาโหเหลือของน้อยมาก ขายปลาครับขายปลา แล้วก็สำหรับผู้ชมที่สำหรับ คนที่ใหม่เราจะได้ เป็นคล้ายๆกับ บัตรผู้เล่นใหม่ครับโจรจะไม่สามารถปล้น โจรปล้นนี่คือเขาก็จะโดนใบที ผมขายปลาหมดแล้วเหรอ นี่แหละครับก็มีเท่านั้นแหละก็ จน ใช้ชีวิตแบบจนๆ ไปครับลุยกันต่อ ที่นี่นะครับที่แรก เฮ้ย ใครวะเนี่ย ขึ้นรถผมทำไมอ่ะ ใครว่าคุณผู้ชม มาจากไหนวะเมื่อกี้งง เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เอ้า ผมงงว่ะ อ่ะล็อกรถ เปิดไม่ได้ อ่ะอันนี้คือไม่ได้ ได้แหละ เฮ้ยแต่คุณผู้ชมเห็นว่าเมื่อกี้ว่ามันมีคนขึ้นรถอะ คุณผู้ชมเห็นผมครับอ๋อที่นี่ก็จะเป็นการฆ่าหมูนะครับ ฆ่าหมูเพื่อที่จะ
อยู่
เอาไปขายครับ ฆ่าหมูเสร็จปุ๊บเราก็ไปโพหมูตรงโน้นครับเนี่ยตรงเนี้ยยืนเต้นด็อกด็อกแดกแดกเต้นไปเต้นมาครับผม กด F10 นะครับดูราคาของตลาดโลกว่า อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างก็ดูที่มุมขวานะครับ ใช่เวลาเราโพสไว้เป็นประมาณนี้ครับผม
โอเคเนาะ
ฟาร์มหมูส่วนใหญ่ก็ไม่แนะนำให้เอาไปขายตลาดโลกนะเอาไปทำไก่ KFC ครับแล้วก็ขายครับ อันนี้ก็มีแต่รถสวยๆนะครับส่วนผมก็ยังขี่รถตอกต่อยอยู่เลย นี่แหละครับคนสู้ชีวิต เดี๋ยวผมก็จะมีอย่างเขาบ้างนะ สำหรับใครที่ คุณผู้ชมดูตรงหลอด เลือดอาหารสมองนะครับ ถ้ามันประมาณ 80 เนี่ยหมายถึงสมองกับการอาบน้ำนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยบาดเจ็บ หรือเลือดลดนั่นเองก็คือ เนี่ยคุณผู้ชมดูในแผนที่ที่ผมมาร์กนะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะต้องไปกินเบียร์ กินได้แค่ในร้านนะครับซื้อเบียร์มากินนอกร้านไม่ได้ เข้าไปในร้านครับซื้อเบียร์มาหนึ่งอัน เข้าไปในร้าน ทำการ ซื้อเบียร์มาหนึ่งอันแล้วเราก็ยืนกินอันนี้หรือไม่เราจะซื้อกินแล้วเราก็จะเดินออกมาข้างนอกก็ได้ครับ แต่เรายังขับรถไม่ได้นะก็คือทำการซื้อกินไป คุณผู้ชมก็จะไม่ปวดหัวครับคุณผู้ชมก็จะไม่เครียดนะฮะ เครียดทำไมกับชีวิตแค่นี้เอง อันนี้จะเป็นป้ายนะครับ แรง R ก็คือแก๊งที่เป็นคล้ายๆกับญี่ปุ่นหน่อยครับ อันนั้นคือแก๊งที่เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศนี้นะครับ แล้วก็ประเทศนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมรถพังแล้วไม่มีกล่องซ่อมนะครับ หรือว่าถ้าซื้อกล่องซ่อมเนี่ยมันราคา 1,000 บาทใช่ไหม แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีตังค์เนี่ยก็มานี่เลย นี่ มากด E ครับ ซ่อมรถ ก็จะเสียแค่500นะครับ ถ้ามาถึงที่ แต่ถ้าซื้อที่ซ่อมเองเนี่ยเสีย 1,000 บาทนะครับ ยกล้อหน่อยยกล้อ แล้วก็ อาบน้ำนะครับ การอาบน้ำก็อาบที่นี่เลยครับ กาลาด เนี่ยคุณผู้ชมที่ไหนที่มันมีห้องน้ำเนี่ย คือเขาไปอาบได้เลยซื้อสบู่มาอันนึง อาบ แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ชิวๆ แล้วก็เนี่ยครับ การฟาร์มของก็จะมีผมขี้เกียจขับรถแหละ อธิบายตรงนี้เลยแล้วกัน ไก่นะครับ จุดฟาร์มไก่นี่ก็ เก็บไก่ข้าวปั้น แล้วก็หมูอันนี้ครับ สามารถ craft KFC ได้10 ตัวต่อ1ชิ้นนะครับ มา craft ที่ตรงนี้เลย ตรงสะพาน ชิงช้านะครับชิงช้า โอเค แล้วก็เก็บน้ำผึ้งนะครับ ไม้ ทุเรียน ยาแล้วพวกนี้ให้เอามาขายที่นี่นะครับ ที่นี่เลย ตลาดโลกสีนี้ แต่ถ้าตกปลาตรงนี้นะครับ ให้มาขายที่ตรงนี้ หรือว่าเราเลี้ยงหมูก็ให้เอามาขายที่ตรงนี้ครับ ใช่ ประมาณนี้เลยครับ โรงพยาบาลก็สีนี้ครับ โรงพยาบาล ส่วนจุดนี้ครับ เป็นอะไรตรงนี้จะเป็นที่ คราฟแฟชั่นนะครับ อาวุธต่างๆ แล้วก็ ที่เก็บของครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนที่เก็บของเนี่ยก็คือเราไม่ต้องมีกุญแจนะครับ ไม่ต้องคราฟบัตร มันจะมีกุญแจใดๆทั้งสิ้น เสีย500 บาทครับ100 ครั้งก็500,000ครับ คิดง่ายๆ10 ครั้งก็50,000ครับ นั่นแหละ แค่นี้พอเปลือง ไปกันต่อ ที่นี่ก็จะมีเหล่า ผู้ดีมากหน้าหลายตาครับ นี่ฮะ ที่นี่ครับ โซนทางขวามือนะครับ กระเป๋าเป็ดเนี่ย จะคือที่คราฟแฟชั่นนะครับ
มีใครมีเพชรขายไหมครับ
นี่ แฟชั่น นี่แฟชั่นนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตู้นะครับ
ฮัลโหลโฟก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 ฮัลโหลโฟก
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ผมขอไม่เปิดนะครับ เพราะว่า
พี่มานี่กันดิพี่ไปไหนอ่ะ
เปลืองตังค์ครับผมไม่รู้จะเก็บอะไร ตรงนี้นะครับเป็นที่ craft อาวุธครับผม โซนอาวุธ craft ยางได้อะไรพวกนี้ เนี่ย craft ยางแหวนแก๊งปืนอะไรพวกนี้ครับ craft ได้ ส่วนสำหรับเรื่องการจกปูนนะครับ จกปูนนี่ก็จกตามปกตินะครับ จกนี่คือไม่ต้องเล่นมินิเกมนะคุณผู้ชม แต่ผมไม่อยากจกเดี๋ยวโดนจับ เราไม่มีรถแรงๆนะครับ แต่เคยมีคนพาไปจกอยู่ จกปูนนี่ก็จกครับ แล้วก็รอมันก็จะสุ่มคุยกระตุก มันก็จะสุ่มครับว่าเราจะได้ปูนหรือไม่ได้นะครับ แค่นั้นเอง โอ้โห ตกใจระเบิด อันนี้ รถตอรอนะครับ ผมก็อยากรู้นะว่ารถตอรอมันแรงไหม มันโดนใบไหมเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องเลย เอาขี่ได้ เฮ้ย ห้ามขโมยรถหน่วยงาน โอเคไปแล้ว ไปก่อนครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ไปก่อน นี่ครับ จกปูนก็ประมาณนี้ ก็ไปที่กองนะครับ เดี๋ยวผมไปดูดีกว่า หวังว่าเราจะไม่โดนจับนะ วิธีก็คือคุณผู้ชมก็ลงจากรถนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็เดินมาที่ปูนนะครับ อันนี้เหลือ9นาทีครับ อันนี้เหลือ8นาที ก็ทำมันจกได้ คุณผู้ชมก็จก มันก็จะสุ่มนะครับว่า เวลาเนี้ยจกได้หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่สิคุณผู้ชมพูดใหม่ มันก็จะสุ่มครับว่าเราจะได้ปูนหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้เนี่ยก็ต้องยืนรอคูลดาวน์แป๊บนึงนะครับ ใช่ อันนี้ก็ร้านขายรถตามปกติทั่วไปครับผม โอเคครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็แนะนำผู้เล่นใหม่เนาะ ใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำงานผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ถ้าเริ่มรวยแล้วเนี่ยก็จกปูนครับ ยับยับ มีรถมีลาอะไรก็จกปูนครับ ขยันฟาร์มก็ไม่จนครับประเทศนี้ น่าเล่นครับผม ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ บาย